นี่เป็นยังไงครับ แล้วมาม่ารสผัดไข่เค็มของวินก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่รอบนี้นะครับวินใช้เวลาไม่ถึง 45 นาทีนะครับทุกคนเรียกว่าฝีมือพัฒนาแล้วครับงั้นผมขอตั้งชื่อเมนูนี้นะครับว่ามาม่าผัดไข่เค็ม โอ้โหเจ้มจ้นจริง ๆ เชียวครับผม เมนูนี้นะครับหอมไข่เค็มไม่พอนะครับพอเพิ่มไข่แดงเค็มเข้าไปแล้วก็เชดดาร์ชีสเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับคือ the best จริงๆนะครับนอกจากจะนัวไข่เค็มแล้วเนี่ยเผ็ดเบาๆนะครับต้องบอกว่า 2 รสชาตินี้มันตัดกันเข้ากันอย่างลงตัวอย่างดีที่สุดเลยครับแน่ดูกันเพลินเลยอะสิครับไหนๆน่ากินขนาดนี้แล้วนะครับวินขอแอบกระซิบหน่อยนะครับว่าใครที่อยาก create เมนูสนุกๆแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมซองนี้ที่คุณต้องลองได้เลยนะครับที่ Facebook และ Twitter ของ Mama Lover ได้เลยนะครับของรางวัลน่ารักน่ารักจากวินเนี่ยเต็มเลยนะครับผม